คือต้องยืนนิ่งตลอดบ่นี่
แม่นๆ
อันนี้ได้
เออ
ขยับบ่ได้เลยแม่นบ่
บ่ได้
อ้าวทุกคนก็เดินได้ข้างล่างก็ยังบ่พอยังเดินได้อีกน้อยเนาะ
แม่น
ถือว่าสุดยอดอะลีถ้าฝนตกนี่มันบ่น้ำบ่ไหลเขาบ่อ้าย ฮะ
บ่แหล้ว
น้ำมันบ่ไหลลงไปบ่
บ่
ฮะ
เขา
ถ่ายสมัยก่อนได้
เป็นกล้องแต่ว่าบ่มีสี กล้องเป็นขาวดำ
กล้องขาวดำสมัยก่อนนะนะโอ้ทุกคน
นี่ทำเจ้า เขาจำลองไว้ เป็นเมืองเก่า
อันนี้ได้ไอ้ อ่าฮะ กำแพงบ่เป็นกำแพงบ่
อืม
อืมทุกคน
เขาขุด เขาขุดพบเห็นบ่ ปืนใหญ่นี่ สมัยก่อนนี่ปืนใหญ่
ใส่โอ้ปืนใหญ่
อยู่ใต้ อยู่ใต้ดิน เขาขุดพบ
และล้อเหล็กบ่ ที่พบโอ
น่าจะเป็นล้อรถ้ สมัยเก่า
ล้อเหล็ก อ่าทุกคน อ่าพี่น้องวันนี้มาแล้วก็พาทุกคนมา ย่างนะทุกคนนะ วันนี้เป็นมื้อวันสำคัญนะทุกคนนะ กะเลยถือโอกาสพาพี่พน้องย่างเลาะ บรรยากาศอยู่ที่ท้องสนามหลวงนั่นเองนะทุกคนนะ เอาก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยปบพ่อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าครับผมพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแนวกะ มา ถ่ายทอดบรรยากาศนะทุกคนนะในวันสำคัญ ของ ทางฝั่งไทยนั่นเองนะทุกคนนะว่าบรรยากาศจะประมาณใดแหละคู่คนจะหลายประมาณใดนะทุกคนนะมื้อนี้เป็นมื้อวันสำคัญนะทุกน้องของประเทศไทยนะทุกคนนะ มาเบิ่งกันว่าจะประมาณใดเนาะ
วันเฉลิมพระชนมพรรษา
อันนี้เป็นวันยังไง
วันเฉลิมพระชนมพรรษา
ของไอ้ไผ
ของพระนางเจ้า
โอ้ของพระนางเจ้า
วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระนางเจ้า
อ๋อ อ๋อ
จำชื่อเพิ่นบ่ได้
อ่า แล้วก็ มื้อนี้เขาเจ้าหยุดกันเบิดบ่อ้ายหยุดแล้วเนาะ
หยุด
ถ้าพวกเกี่ยวครับ บ่จะเป็นโรงจักรโรงงานหรือว่าเป็นข้าราชการเนาะ
ปิด เออ หยุดหมด
ก็ต้องหยุด เพราะว่าเป็นวันเฉลิมฉลองเนาะ
แม่น
อืม
คล้ายว่าเป็นวันคล้ายวันเกิด
อืมวันคล้ายวันเกิดเนาะทุกคนนะ ราคาว่าช่วงแรกๆนี่จะมีการขบวนเดินขบวนไว้
แม่นแม่น บ่รู้ว่าเขาสิเดินไปทางใด
อ๋อ แต่บ่ฮู้ว่าสิเดินไปทางไหนเนาะแต่ว่าประมาณช่วงประมาณสักห้าโมงบ่
อืม
ประมาณนั้นเนาะ อ๋อบรรยากาศนะทุกคนนะตอนนี้กะ แดดก็ค่อนข้างที่จะแห้งจักหน่อยนะทุกคนแต่ว่ามันก็ เป็นแบบบรรยากาศแบบบ่แดดเกินไป
เปลี่ยนเวรหกโมง
แต่บ่เมาเนาะ
นี่นี่เบิ่งทหารนี่ใส่
นี่ทุกคนทหารเออ
เท่แรง รักษาพระองค์
อันนี้คือทหารรักษาพระองค์
แม่น
เออ เออ อันนี้คือต้องยืนนิ่งตลอดบ่นี่
แม่นแม่น
อันนี้ได้
เออ
ขยับบ่ได้เลยแม่นบ่
บ่ได้
อ้าวทุกคน
นอกจากถึงเวลาเปลี่ยนเวร
ถึงเวลาเป็นเพนถึงจะขยับได้
อืม
ถึงว่าสิแดดอีหยังก็ต้อง
จั่งซี้แหล้ว
โอ้ นี่นะทุกคนนะ นักท่องเที่ยวเขาจะให้ความสนใจนะทุกคนโอ้โหนี่ทุกคน
ข้างในเป็นราชพระราชวัง
อันนี้ใด
ข้างในเป็นพระราชวัง
พระราชวังโอ้ อันนี้คือทหารรักษาพระองค์นะทุกคนนะ บอกขยับเลยนะทุกคน
แม่
ถึงสิแดดสิพ้นก็ต้องยืนอยู่ตรงนี้
นอกจากเขาเปลี่ยนเวร
โอ
เขาสิเป็นระเบียบแฮง
้ตัว
ระเบียบ
ปา ที แสดงว่าต้อง <laughs> มีความอดทนอะไรได้ถึงจะมาเป็นได้น้อยเนาะ
โอ้บ่ธรรมดาเลย
เพราะว่า ทั้งสีแดดทั้งสีฝนเจ้าก็ต้องยืนอยู่นี่
แม่น
ยืนแล้วต้องยืนนิ่งด้วยนะ
นิ่งเลย
ขยับบ่ได้เลยนะโอ้ อันนี้สุดยอดเลยพี่น้องเลย อันนี้เป็นประกาศเป็นบรรยากาศอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะ ทุกคนนะ รายการ
ทางสะอาดบ่
สะอาด
ทางงามเนาะ
เออ น้องมายามใดก็เห็นเห็นความสะอาดตลอดเลยเบิ่งนี่
ชั้นใต้ดินบ่เด้ นี่มีหัวใต้ดินเลยดิ
โอ้นี่ไว้
อืม
อ่า นี่แหละสิ่งที่สำคัญก็คือ ข้างบนก็เดินได้ข้างล่างก็ยังบ่พอยังเดินได้อีกน้อยเนาะ
แม่น
ถือว่าสุดยอดอะไรถ้าฝนตกนี่มันบ่น้ำบ่ไหลเขาบ่ให้ ฮะ
บ่แล้ว
น้ำมันบ่ไหลลงไปบ่
บ่
ฮะ
เขา เขาก็มีระบบระบายน้ำ
เนี่ย โอ้มีระบบระบายน้ำอีก
แม่นขึ้นมาเทิง
อ่าเขาเจ้าใช้เครื่องดูดบ่หรือไง
น่าจะเป็นเครื่องแหละ
โอ้ทุกคนดูนะ
มันมีท่อระบายน้ำ
บ่แนวสงสัยเพราะว่ายังพอบ่มีหลังคาไงก็สิสงสัยเนาะถ้าฝนตกเนี่ยมันสิเป็นประมาณใดจะเบิ่งติล่ะ นี่นะทุกคน เพราะว่าบ่มีหลังคามุงนะทุกคนนะ
เขาจะมีท่อระบายน้ำมาใต้
โอ้แสดงว่า
เพื่อดันเขาก็สิมีเครื่องดันน้ำขึ้น
โอ้เป็นเทคโนโลยีเนาะ ที่ทันสมัยแห่งอหลีนี่ทุกคน ที่
ดันน้ำขึ้นอัตโนมัติ
อ่า ฝนตกกับบ่เปียกถึงแม้สิอยู่ในถ้ำหรือว่าอยู่ใน ใต้เนาะใต้ล่างนี่
เป็นใต้ดินตั้งแต่พูนเด้ใต้ดินน่ะ
ชาวบ้านคอยก็จะ โอ้แม่นเบิดเลยนี่บ่
เออยาวยาวยาวไปพุ่น
อืมทุกคน บ้านคอยก็จะเอิ้นถ้ำนะบ้านเฮาเนาะ
แม่น
เอิ้นถ้ำ <laughs> แต่ว่าเพิ่นมันเป็นอุโมงค์
ไปทำ
ก็ถือว่าสุดยอดนะทุกคนนะ นี่แหละเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่ทันสมัย
เขาเขาบ่ได้เอาแมคโครขุดเป็นอุโมงค์เด้เขาเจาะ
โอ้ใช้ระบบเจาะ
ใช้รถเจาะเออเจาะไปเลยเจาะ
ป๊า ด ก็คือเพื่อเพื่อรักษาไอ้ข้างบนนี่ไว้
เป็นเมือง แม่น
ก็คือไปเจาะเอาแค่ดินข้างล่างออก
เออเจาะ
โอ้
ดันเจาะคือรถมีสว่านหมุนหมุนหมุนเจาะเจาะเจาะ
ป๊าดเถอะพี่น้อง เทคโนโลยีของเพิ่นสุดยอดเลยเนาะ คัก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 อะไรนี่
เขาเฮ็ดได้จั่งใดคิดเบิ่งเขามีระบบระบายน้ำออก
อ่า นั่นแหละน้องถึงสงสัยแบบ
สุดยอด
มันเป็นหยังเวลาฝนตกน้ำมันคือบ่ไหลเข้าไปแล้วคือบ่อั้งอยู่หั่น
เออมีระบบระบายน้ำออกมา
เออ นี่แหละ คักอะไรเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีหลังคาเนาะแสดงว่าเพิ่นก็เตรียมการไว้ทุกอย่างแล้วเพราะยังหลังคาเพิ่นบ่ได้ใช้
นี่ ท่อระบายน้ำอยู่เทิงเด้ ชั้นใต้ดินอยู่อยู่ข้างล่างแม่นบ่
มันว่า ก็นั่นแหละยังว่าน้องก็ยังว่าเอ้า
แน่นอนแน่
เออ มันก็เป็นอีกแปลกหนึ่งที่ว่าสงสัยเนาะ
อืม
สงสัยว่ามันเป็นไปได้จั่งใด
มีย่างลงไปเบิ่งบ่ข้างล่างอะไป
นี่นี่นี่ เบิ่งในทุกคน เห็นบ่อันนี้เพิ่นไม่ได้เลื่อนเพิ่นคือบ่เปิดหลาย
เปิด
โอ้พี่ อัตโนมัติอีก เพื่อเป็นการประหยัดไฟอีก
แม่
โอ้ยเทคโนโลยี ที่ทันสมัยแหละกันเริ่มล้ำอีกให้เลยพี่น้องเอ้ยคนมามันจะเปิดใช้งาน มันมีเครื่องสแกนไว้น้องได้ยินเสียงดังจี๊ดจี๊ด
มันใส่อิหยังเขาเอิ้นเซ็นเซอร์
โอ้เซ็นเซอร์สัมผัส อ่าทุกคนนี่นะนี่นะ
เย็น
อืม ข้อห้ามมียังไง ถ่ายได้อยู่บ้างเนาะ โอ้ มาพักผ่อนนะทุกคนนะ อ่าฮะเย็นจ้อยแล้วนายเออ อันนี้น้องสงสัยหลายรอบเลย
วังเก่านี่
อันนี้น้องสงสัยหลายรอบมันคือภาพยังไง
ถนน สมัย อ่าตั้งแต่ สมัยแต่รัชกาลที่ห้านี่มั้ง
อันนี้เลย
อืม
ถนนก็คือจุดนี้เองบ่หรือว่าจังไง
แม่น
โอ้ทุ
ถนนที่เราย่างมาน่ะ
อันนี้อะไรไอ้
แม่น
อืม รัชกาลที่ห้าก็ถือว่าได้สำนี้ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ
กำแพงพระบรมพระราชวังและกำแพงวังท่าพระ
โอ
อ๋อตัว้นี้วังท่าพระ
ท่าพระ
พระราชวัง
ท่าพระอยู่ใส่
พระพระรามสาม
อืม นี่ทุกคนเป็นภาพที่หาได้ยากนะ เขาเจ้าเอายังถ่ายสมัยก่อนได้
เป็นกล้องแต่ว่าบ่มีสีกล้องเป็นขาวดำ
กล้องขาวดำสมัยก่อนนะนะโอ้ทุกคน
ที่ทำเจ้าเขาจำลองไว้เป็นเมืองเก่า
อันนี้ได้ไง อ่าฮะ กำแพงบ่เป็นกำแพงบ่
อืม
อืมทุกคน
เขาขุดเขาขุดพบเห็นบ่ ปืนใหญ่นี่ สมัยก่อนนี่ปืนใหญ่
ใส่โอ้ปืนใหญ่
อยู่ใต้ อยู่ใต้ดินเขาขุดพบ
และล้อเหล็กบ่ ที่พบโอ
น่าจะเป็นล้อรถ้ สมัยเก่า
ล้อเหล็ก อ่าทุกคน นี่นะ เป็นสิ่งที่แบบอือหือ
นี่เด้ที่เรานี่พระราชวังที่เราย่างมา
อ๋อ ที่เขาย่างมาบังหันบ่โอ
วัดพระแก้วพระราชวัง้
ยทุกคน มีมาตั้งแต่ดนเลยตัวนี้เนาะ
โอ้รัชกาล ที่เท่าใด
รัชกาลที่เท่าไหร่ที่ว่าตอนอันนี้นะภาพนี้คือรัชกาลที่เท่าไหร่
อันนี้
ร้อยกว่าปีแล้ว
ป้อมเผด็จ ตัสกรและอาคารทีมแถวเหตุการณ์ฉลองพระนครครบร้อยปี
อืม ว้า
ร้อยปีคิดว่า
ร้อยปีในตอนนั้นนะ
อืม
ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการน้อยเนาะ ก็ถือว่าเป็นพระราชวังบ่ ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะทุกคนปอ
นี่แหละ
เช
เคยเห็นในละครบ่
เออ
นี่แหละสิเป็นจังซี่แหละชาวบ้านก็สิเป็นจังซี่
เออ เคยเห็นในละครน่ะนะ อืมสมเด็จไปอันนี้คือเบิร์ดแล้ววะเบิร์ดสมอนนี่เนาะโอ้นี่ไงอันนี้ก็อีกภาพจุดนี้อันนี้อันนี้จุดนี้อยู่ไสไอ้นี่ฮะเนี่ย
โอ้ที่ขายเครื่องไฟฟ้า
ที่ที่ขาย ว้า
ไฟฟ้าหลวงโอ้
ที่
บ่ฮู้คือกันว่าแต่สมัยใด
เจ้าก็คิดเอาสิละสภาพเนาะ
อืม
อ่าตะกี้เป็นแต่สมัยใดนี่
อ๋อตลาดท่าช้างวังหน้า
อันนี้ อันนี้คือผายเลยเนาะข้าน้องจำบ่ผิดแม่นบ่นุ่นผายบ่
บ่รู้
ขาวๆนี่
ขายเครื่องไฟฟ้าของรัฐเพราะอันนี้มันน่าจะเป็นบ่รู้คือกันกระเทียมหรือเปล่า
อืม
<laughs> เห็นกลมๆ
<laughs> น่าทุกคนโอ้โตเป็นสิ่งที่สวยงามนะและก็หาเบิ่งได้ยากภาพแบบนี้หน่อยเนาะต้องไปหาเบิ่งอยู่บ่อนพิพิธภัณฑ์เนาะที่จัดเก็บถึงจะเห็นบรรยากาศหรือว่าเห็นภาพแบบนี้นะทุกคนนะแต่มื้อนี้ก็เลยแวะบ่คิดลงมาบ่คิดว่าสิเห็นภาพแบบนี้นะทุกคนว่าตอนแรกสิพาทุกคนลงมาเบิ่งว่าเวลาฝนตกนี่น้ำมันบ่ไหลเข้ามานี่บ่นะทุกคนนะแต่ว่ามาเห็นภาพบรรยากาศเก่าๆเป็นภาพที่ว่าร้อยกว่าปีนะทุกคนนะอย่างเช่นภาพนี้กะไอ้ในครบครบหนึ่งร้อยปีเนาะเป็นภาพครบหนึ่งร้อยปีแต่ว่าตอนนี้ผ่านมาจากปีแล้วบ่แน่ใจนะทุกคนนะ
เพิ่นว่าป้อมเผด็จดัสกร
อ๋อนะทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกภาพหนึ่งนะที่ว่าน่าสนใจแล้วก็มีเนื้อหาความเป็นมา
นี่คือเมืองใต้ดินเด้
นี่แหละเนี่ย
เห็นบ่มีแอร์สบายสบาย
<laughs> เนี่ย เพิ่นติดแอร์นะ
อืม
และแอร์พวกนี้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเพิ่นจะเพิ่นจะ
มีห้องมีห้องน้ำบ่
เออฮะ
มีห้องน้ำบ่
นั่นแหละความสะดวกสบายมันถือว่าสุดยอดอันนี้ได้
มีแนวดับเพลิงบ่มันบ่ยาม
อันนี้ได้ไอ้
ไฟไหม้เออ
โอ้คือ
ไฟไหม้น้ำมันสิฉีดอัตโนมัติเลย
ระบบอัตโนมัติป้าความทันสมัยนะทุกคนและ
มียามไฟดับก็มีไฟ
เออความทันสมัยหรือถึงขนาดว่ามีระบบป้องกันอัตโนมัติแล้วก็มีระบบให้ความแสงสว่างอัตโนมัติ
แม่น ป้องกัน
เออ
อัคคีภัยป้องกันแบบหลายอย่างหลายอย่าง
อืม อันนี้ได้ใช่อันนี้คือยังนี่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 ตัวนี้คือ
ยามไฟดับ มีตัวตัวกดสัญญาณ
โอ้ก็คือกดสัญญาณแจ้งเตือน
แม่น
ป้าเขาบ่ต้องตะโกนนี่ยังเลยเนาะ
บ่
ก็คือมีปุ่มกดสัญญาณแจ้งเตือนให้ครับ
เตือนให้พวกเขาอยู่ข้างในรู้
ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นโอ้ทุกคน
นี่คือระบบป้องกันภัย
อันนี้สุดยอดเนาะไอ้เนาะเรื่องล้ำไปทางเทคโนโลยีที่ทันสมัยเนาะโดยใส่ระบบอัตโนมัติ
แม่นแต่กระเบื้องซื่อนี่ก็แพงเดะ
เพื่อ ฮะ
กระเบื้องซื่อๆแพงเดะ
โอ้ตัวเบื้องเนี่ยทุกคน
<laughs> งบประมาณมหาศาลเนาะ
แม่นและเพิ่นความสะอาดนะ น้ำบ่แปลกใจเลยบางนี่มันสามารถนั่งได้เลยเงาวับเลยนะโอ้ยทุกคนเลยอันนี้แหละนะทุกคนนะประเทศไทยเมืองไทยทุกคนความพัฒนาของเพิ่นนะทุกคนนะเพื่อให้การเป็นอยู่ของประชากรเนาะดีขึ้น
เป็นการให้
เออ
เรื่องนักนักท่องเที่ยวอืมแบบเขามาเห็นเขามารู้สึกว่าเออเมืองไทยนี่สุดยอดสุดยอดการพัฒนานะการท่องเที่ยวหรือว่าการอื่นๆต่างๆการคมนาคมอ่าการสัญจรคมนาคมหลายๆอย่างคือว่าความเป็นเป็นความเจริญพัฒนา
ดึงดูด เออ อ่า อื ม แล้วบัดทีนี้ก็เอาไปสื่อสารกัน
แม่น
หรือว่าเอาไปลงทางโลกออนไลน์
แม่น
แล้วครับพูดง่ายมันเป็นการชักชวนกันอีกแบบหนึ่งเนาะ
คือว่าต่างประเทศยุโรปยังบ่มีแบบนี้เดะ
อ๋ออืม
บางประเทศนะ ยังบ่บ่มีขนาดไทยนี่
อืม
เป็นมีฮอดเมืองใต้ดิน
อ่า
หลายๆที่เห็นบ่
แม่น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 
ทางรถไฟใต้ดินยุโรปบางประเทศบ่มีฮอดรถไฟใต้ดิน
แม่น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 
เออ
เออ
เวียดนามจั่งซี้บ่มีรถไฟใต้ดิน
แม่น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 
มีแต่รถไฟ
มีแต่รถไฟรางเนาะตามรางตามหยัง
เออ แต่ว่าก็ตามหลังอีไทยยี่สิบ้ปีเดะ
โอ แม่นแม่นแม่นโอ้อันนี้ถือว่าสุดยอดนะทุกคนนะและนักท่องเที่ยวเนาะส่วนหลายเนาะ
สามารถย่างไปลัดพู้นลัดพี้ได้ใต้ดินนี่
อันนี้ไหน
อ้อมเลย
โอ้คือเขาสามารถลัดไปได้โอ้
แม่นแม่นแม่น
อันนี้เป็นยังไงไอ้อันนี้คือเจ้าหน้าที่บ่
เจ้าหน้าที่ทหาร
โอ้มีเจ้าหน้าที่ทหาร
ทหารรักษาพระองค์
โอ้น่ากลัวกันเลยเนาะ
ไปเราไปหากินข้าวไป
ไปไป ไปไปไปเอาทุกคนมาเนี้ยมื้อนี้กับบ่มีหยังหลายทุกคนนะแค่แผ่มาให้เบิ่งชั้นใต้ดินนะว่าว่าแนวสงสัยว่าเวลาฝนตกนี่พอเพิ่นบ่ได้มีหลังคาข้างบนได้เนาะก็เลยสงสัยว่าเวลาฝนตกนี่น้ำมันบ่ไหลเข้ามานี่บ่แหละเพิ่นมีระบบแบบใดทุกคนนะก็อย่างที่บอกทุกคนเทคโนโลยีซุมื้อนี่มันทันสมัยเกินไปแล้วทุกคนคนมนุษย์นี่ก็บางทีก็บ่ทันมันเนาะอ้ายเนาะบ่ทันความคิดค้นของพวกไอ้วิทยาศาสตร์เนาะอ้ายเนาะอ่ะทุกคนวันนี้กับวันนี้กับผมมีอย่างไรทุกคนนะก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเจอกัน
อืม
อี พี ถัดไปอย่าลืมติดตามไปด้วยทุกคนเนาะอย่าลืมติดตามว่าวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวไซและก็ไปลิ่นไซแล้วทุกคนนะและก็อย่าลืมอย่าลืมไหม <laughs> อย่ากดขามโฆษณาวันนี้ทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยกัน
ตาม ติดตามไปเด้อ
เออ
ตามประสาบ่าวลาวเด้อพาไปพาพาน้องไปเที่ยว
นี่ อันนี้ช่องไหนเจ้า
ตามประสาบ่าวลาว
ตามภาษาบ่าวลาวเด้ออย่าลืมไปติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องมื้อนี้บ่าวเฮาวันนี้ครับไอ้ตู้เพิ่นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะทุกคนนะก็เจอกันกับ อี พี ถัดไปนะทุกคนคลิปนี้วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสวัสดีครับผมทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย